พี่น้องนั่น ตัวใหญ่อีกแล้วหมานอีกแล้วมื้อนี่
ครับ สวยปะครับนี่ สวยเลยครับ ศอกหนึ่งครับ ศอกกลัวๆครับ นั่นครับได้แล้วครับได้แล้ว สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ พ่อกับลุงน้อยตามฮอยอีสานคือเก่าแล้วครับ ว่าสิไป พาไปหาอยากหากินคือเก่าครับตึกแหครับ หนาวยังหนาวเลยครับตอนนี้ ยังหนาวอยู่ครับ แต่ว่าก็ ต้องไปหากินคือเก่าครับมันบ่มีแนวกินเนาะเดือนเมษาแต่ว่าก็หนาว ก็ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ครับเพราะตอนนี้มันก็เมษาแล้วเนาะปลาก็มันก็น้อยลงแล้ว ว่าสิไปพุ่นล่ะทั้งห้วยพะโลดพุ่นล่ะครับออกไปทั้งพุ่น ห้วยใหญ่เขาเอิ้นห้วยพะโลด หมู่เขาไปทานแล้วล่ะครับ ไปไปครับ ครับผมตอนนี้มาหอดไม้แล้วครับ นี่แหละครับมองเจ้าครับนี่ นี่แหละลำห้วยตัวนี้แหละครับ
ซึ่งน่ะเขาไปแล้วพอเขาใหญ่โลหก
เออนี่ เจียนจีก็มานํครับมือนี้แต่มีหลายคนอยู่ครับพ่อใหญ่ขอมคู่หูผมนั่นแหละ แล้วก็ไอ้ซิด สี่คนครับมือนี่นี่ละเสียวแถวนี้นะครับ ครับ นี่ครับ นี่เสียวนี่ ไปกัดวางขุนครับ กัดวางขุนแล้วครับ สิไปไล่ทั้งนี้มาครับ ไล่ทั้งนี้มาครับไล่ทั้งนี้มาไล่มามากัดดังครับ กัดมองนี้ นี่ครับกำลัง เตรียมตัวครับ เป็นไงไอ้น้ำ เย็นเยียบบ่เย็นละเยือกบ่ ครับมือนี่ แม่นหนาวปานใดก็มาครับ หนาวก็มานะหนาวหนาวเดือนห้าผมก็เคยเห็นครับหนาวเดือนห้า ผมก็ผมก็เคยเห็นนี่แหละครับ กำลังลงด่างกันครับฝั่งหนึ่ง เอาเหอะเอาเหาะ เอาเศษไม้เศษอะไรขึ้นแล้วครับ นี่แหละครับก็สิเริ่มตึกกันครับบ้านเห็นปลาเต้นแล้วละครับ ปลาเขาใหญ่ก็เห็นเต้นอยู่ สิเริ่มขึ้นแล้วล่ะครับ ก็ทุกคนก็ จับจองมอง สิตึกแล้วครับ เบิ่งต่อกันครับเบิ่งกันยาวๆครับมื้อนี้ ครับเริ่มสีวานกันแล้วครับ เริ่มจะเอาปลาเขาใหญ่ขึ้นแล้ว เอามาไอ้มามา เย็บโต
เอาเลยพ่อหวานมาเลย หวานมาเลย เออหวานเลย หวดเลย
เอาแม่นเลยโอ้ยสองตัวเลย ตาย สองตัวเลย ปลาดุกเลย สองตัวเลย ปล่อย รับปลาเลยยกเบิ้งใส่กล่องตรงนี้ นั่นครับได้แล้วครับได้แล้ว ปลาปลาพี่น้องปลา ปลาดุกปลาดุก นี่ปลาดุกใหญ่ครับปลาดุกใหญ่ ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ครับปลาดุก มาแล้วครับมือนี้
คนใหญ่บาทเอ้า อ่า บ่แม่นปลาคนน้อยตัวนี้ บ่แม่นปลาดุกแม่นบ่ บ่แม่นปลาใหญ่บ่
บ่
ใหญ่บ่
ตัวนั้นบ่จัก
ว่าแม่นปลาดุกคักๆมันบ่แม่นมันเป็นปลาคอ
หนึ่งสองสามหลอก อยู่แล้วพี่น้องอยู่แล้ว อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
เต้นบ่
เต้นพยาหอมเหรอคือ แสบอยู่
ใส่ เออ แม่นละแม่นละ
แม่นแม่น
ป้องขึ้นมาโอ้ยปลาเป็นปลาดุกปลาคอย
มาแล้วครับพี่น้องมือนี่ ปลาดุกเพราะว่าปลาดุกมันขึ้นที่ไหน แล้วก็เอาปลาคอตัวเดียวพอ ลุกจังหวะกันหน่อย
เอาบลา
เอาบัลลัดเอาบัลรุ่น นั่นพี่น้องนั่น เอาไปใหญ่อีกแล้วหมานอีกแล้วมื้อนี่ แหน่น้อย ผลงานของผมด้วยนี่ ลางงานเลยครับมื้อนี้ก็ได้ ใส่บอนครับ สวยๆเลยครับ เอาขึ้นมาน้ำทั้งแห้งสิแหละครับมันจังบรุษ ผมบ่กล้ากำขึ้นมา เอาขึ้นมาเบิดแหงนี่แหละ นะครับ สวยป่ะครับนี่ สวยๆเลยครับ นี่ ศอกหนึ่งครับ ศอกกลัวๆครับ เฮ้ย มาแล้วครับมือจะมาแล้ว เนี่ยกันน้อย
จ่อย
ปลายังเหรอ ปลาสลิดหน่อยครับ
ไม่ได้
ไม่ได้กัน
ไม่ได้กันเหรอพ่อ ไม่ได้กันเหรอ ได้กันดิมามา ตัวใหญ่นะ
ไม่เห็นมันได้ตัว
เออ ไม่ต้องการอยู่แล้วปลาดุกเนี่ย
ครับก็สิพักกันขึ้นแล้วครับมื้อนี้
โอ้ย
ค่ำแล้วครับ พอได้อยากได้กินอยู่แล้วครับ
เที่ยงกี้ก็สิว่าสบครับ
อืม
เที่ยงกี้อยู่ไม่ขายของเหรอครับ
พ่อใหญ่เซียนกี่เพิ่นก็ เพิ่นสิไปขายของครับ พ่อใหญ่กี่
ไปอยากได้กับข้าวกับน้ำกระซัง
เออทางน้ำเพิ่นกับข้าวกับน้ำเพิ่นมีเบิด
นี่ตึก ตึกไปกับกับข้าวขาย
นี่เพิ่นได้มาก็ไปเบิ่งปลาเพิ่นครับ ของใหญ่ว่ารถทั่วครับของเพิ่น
อยากกินคนบอกไปอยากกินหนึ่งบอกครับบอกเที่ยงกี้
ไปอยากกินปูกินปลาบอก
นี่ครับ ปลาเพิ่น ได้เบิดทุกอย่างบักหอยก็มี หุ่นปลาครับโอ้ นั่นครับ นั่น หอยปลาตัวบักหลายตัวครับนี่แหละเพิ่นก็สิไปเฮ็ดกับข้าวขายครับนี่เพิ่นเป็นพ่อค้า ยังเวียนมากอะ หาตึกปลา
บอกคนเนี่ย
อันนี้เสี้ยนล้างมือนี่บ่ได้มาครับ
หาเก็บผักเก็บหญ้ากิน
เพิ่นเฮ็ดงานครับ เพิ่นเลยมาซองมึง กินผักกินหญ้าไปเลยครับบัดเสี้ยนลังก็ได้ นี่แหละวิถีชีวิตบ้านเฮา
ผักที่หลอกนี่ครับเป็นยาครับ
นั่นเป็นยาเพิ่นว่า ผักผีหลอก
แซ่บ หอมหนึ่งกับปนกับเกี๊ยวครับ
บ้านผมเอิ้นผักผีหลอก บ้านพี่น้องนี่เอิ้นว่าจังไดน้อ นี่คือบ้านผมเอิ้นผักผีหลอกครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับ บ้านพี่น้องนี่เอิ้นว่าจังไดแต่ว่าบ้านผมเอิ้นผักผีหลอกเอาไปเฮ็ดหยังแหน่นี่ กินได้นี่
ไปหนึ่งครับไปหนึ่งไปหนึ่ง
เออไปหนึ่งเนาะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกินกับปนกับเกี๊ยวครับนี่
เออนั่น่
แซ บเป็นตะนาย
ผักผีหลอก
หวานจ่วยจ้วย
อ๋อบ้านพ่อใหญ่ขอม บ้านพ่อใหญ่ขอมนี่ก็แถวบุรีรัมย์ เขาเอิ้นตำลึงทองบ่ ผักตำลึงทองเพิ่นว่า นี่แหละครับบ้านเฮากินได้เบิดซุอย่างครับผักน้ำกรอบแก้แจหัว หาปลาหาอันนี้ขึ้นมาได้ก็ ป่นก็ลวกผักนี่แหละครับ
เฮ้ยสุกมันแห้งแซ่บครับในเรื่องเหลืองหวาน
อืม นี่คือวิถีชีวิต บ้านนอกบ้านนาเฮาจั่งซี้ล่ะ กินได้เบิดซุอย่าง มีหยังเฮาก็เก็บกินกับป่นกับแจ่วไป ปูปลาเฮาก็หาในห้วยในในคลองไปนี่แหละครับ วิถีชีวิตเฮา
อันนั้นอันนั้นงัวผีเลยครับมันงัวคนนั่น
<laughs> งัวก็นะครับ
งัวผีครับนั่น ผีเลี้ยงงัวมันคน
กะสิกำลังสิพากันขึ้นแล้วล่ะครับ มือไม่จังว่ากันไหมครับ นี่ครับ ผู้เพิ่นหมานกบหมูครับ อ้ายเพิ่นหมานกบหมู ปลาบักหลาย เป็นได้สิเห็น นี่ครับนี่ นี่ของเพิ่นหมานกบหมูครับนี่ ผมก็ได้อยู่แต่มัน มันบ่ได้โตครับ ปลาคอใหญ่ คอใหญ่ตัวหนึ่งก็ปลาดุกสองโตครับ ปลาเข็งใหญ่ตัวหนึ่งครับ นะครับ ครับ นี่แหละคือวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ทำมาหากิน ทึกสอนยอดแห นี่แหละชีวิตครับ มันช่วงนี้มันก็อึดอยู่ครับมันเดือนเมษาครับอึดอยากอึดกินอยู่ ได้สี่ห้าโตก็ว่าได้แล้วล่ะก็ได้ทุกคนอยู่ดอกพอได้กินได้แกง ใส่บักฟักบักแฟงไป ก็ฝากได้เด้อครับช่อง ลุงน้อยตามฮอยอีสาน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจครับก็ฝากคอมเมนต์มาได้เลยครับว่าเซลุงน้อยไปเฮ็ด คลิปแนวใดให้เบิ่ง คอมเมนต์มาติชมมา ลุงน้อยก็สิได้แก้ไข จุดบ่ดี จุดใดดีอยู่ใดดีก็ติชมมาเด้อครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม